สวัสดีครับ พบกับซีรีส์ Python Pattern Programming นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาทำเป็น Pattern รูปสามเหลี่ยมพีระมิดแบบนี้จะทำยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ผม X ออกจากตัว Terminal ก่อน มาดูที่โค้ดของเรานะครับ จะมีการใช้ loop ซ้อน loop นะครับ และภายใน loop อีกตัวหนึ่ง ภายในนั้นจะมี loop อยู่ 2 ตัวนะครับ ก็แนวคิดของข้อนี้จะเป็นการสร้าง Space Bar ก่อนที่จะสร้างตัว Star เดี๋ยวผมจะให้ดูรูปนี้นะครับ ในกรณีนี้ผมสมมุติว่าให้ n เป็น 5 n คือ input จากผู้ใช้ จากนั้นผมสร้างตารางขึ้นมานะครับ เช่นเดิมครับ ในด้านนี้ผมจะเรียกว่าด้านของ row ซึ่งในด้านของ row จะเริ่มนับที่ 0 และสิ้นสุดที่ n ลบ1นะครับ ก็คือ 0 1 2 3 4 นะครับ เห็นไหมครับ เริ่มต้นที่ 0 และสิ้นสุดที่ 4 มีทั้งหมด 5 แถว ส่วนในด้านแนวนอนตัวนี้จะเรียกว่าด้านของคอลัมน์เช่นเดิม ถ้าเกิดว่า n เท่ากับ 5 เนี่ย จะเริ่มนับที่ 0 1 2 3 4 5 6 7 8 จะเริ่มนับที่ 0 และสิ้นสุดที่ 8 มีทั้งหมด 9 แถว ก็แนวคิดของข้อนี้เราจะมี loop สำหรับ loop ของ row ของด้านนี้ จากนั้นเนี่ยภายใน loop ของ row จะมี loop ของคอลัมน์คือ loop ของด้านนี้ กลับมาที่ editor ก่อนนะครับ ผมก็จะขอลบตัวโค้ดตัวเก่าออกก่อนนะครับ ผมสร้าง n ขึ้นมาเป็นตัวแปรนะครับ แล้วก็ใส่ค่าเท่ากับ 5 ไปก่อน เดี๋ยวท้ายคลิปค่อยมาใส่เป็น input นะครับ จากนั้นจะมี for ผมใช้ตัวแปรนับเป็นคำว่า row in range ให้เริ่มต้นที่ 0 และสิ้นสุดที่ n ตามรูปนี้เลย เริ่มต้นที่ 0 และสิ้นสุดที่ n นะครับ ก่อน n ก็คือ n ลบ1ภายใน loop row จะมี loop ของคอลัมน์ ผมก็ for คอลัมน์ผมจะใช้ตัวย่อเป็นคำว่า col in range ทีนี้จำได้ไหมครับ เมื่อกี้เราจะมี loop สำหรับคอลัมน์อยู่ 2 ตัว อันนี้คือตัวแรกผมยังไม่ใส่เงื่อนไขนะ ผมจะเอาไว้สำหรับ loop สร้างตัว space bar ก็คือมาดูรูปนี้ครับ เห็นไหมครับ ก่อนที่จะมีตัว star เนี่ย มี space มาก่อนหน้านี่ซึ่ง loop ตัวแรกจะเป็น loop สำหรับสร้าง space ตรงนี้ครับ และ loop ตัวสุดท้ายเนี่ย จะเป็น loop สำหรับสร้างตัว star ซึ่งจำนวนของคอลัมน์ช่องว่างเนี่ยนะครับ สามารถคำนวณได้โดยการใช้สูตรนะครับ n ลบกับ row นะครับ ลบ 1 จะมีค่าเท่ากับจำนวนช่องตัวนี้นะครับ n คืออะไรในกรณีนี้คือ 5 นะครับ row คือ row ที่ 0 ผมให้ลบ 0 และลบ 1 นะครับ มีค่าเท่ากับ 4 มาดูใน row ที่ 0 กันครับ จะมีช่องว่างคอลัมน์อยู่ทั้งหมด 1 2 3 4 นะครับ มีทั้งหมด 4 ช่อง มาดูใน row ต่อไปนะครับ คือ row ที่ 1 ผมเอาใช้สูตรเดิมนะครับ 5 ลบ 1 แล้วก็ลบ 1 ได้ผลลัพธ์คือ 3 นะครับ มาดูช่องตรงนี้ใน row ที่ 1 จะมีช่องว่างอยู่ทั้งหมด 3 คอลัมน์นะครับ นี่ 1 2 3 มาดูใน row ต่อไปนะครับ row ที่ 2 ผมก็ใช้สูตรเดิม 5 ลบกับ row ลบ 2 นะครับ ลบ 1 เป็นเท่ากับ 2 เห็นไหมครับ ใน row ที่ 2 จะมีช่องว่างอยู่ทั้งหมด 2 ช่องนะครับ แถวต่อไปก็ใช้สูตรเดิมเลย โอเค ประมาณนี้นะครับ เราก็จะใช้สูตร n ลบ row ลบ 1 กลับมาที่ editor ของเรานะครับ ผมเอาสูตรเมื่อกี้ป้อนลงไปใน for column ตัวแรกเลยก็คือเอา n ลบ row ลบ 1 แบบนี้ครับ จากนั้นด้านใน loop ตัวนี้ผมจะให้ print เป็น space bar นะครับ แล้วก็ end เป็นการให้ print ไปทางแนวนอน จากนั้นผมก็สร้าง for ขึ้นมาอีกตัวเป็น for สำหรับคอลัมน์เช่นกัน in range การทำงานของมันก็คือมันจะทำ loop ตัวนี้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาทำ loop ตัวนี้นะครับ ดังนั้นเราจะสร้างตัวช่องว่างตัวนี้ก่อนที่จะสร้างตัวดอกจัน วิธีการหาว่าเราจะต้องสร้างดอกจันกี่ตัวก็ง่ายๆเลยนะครับ เอา row บวก 1 นะครับ ก็จะได้จำนวน star ที่เราต้องปริ้นแล้ว อย่างเช่นใน row ที่ 0 เนี่ยบวก 1 เข้าไป ก็มีค่าเท่ากับ 1 นะครับ เห็นไหมครับ จะมี star อยู่ 1 ตัว ใน row ที่ 1 บวก 1 นะครับ มีค่าเท่ากับ 2 เห็นไหมครับ ใน row ที่ 1 ก็จะมี star อยู่ 2 ตัวนะครับ โอเค ซึ่งเงื่อนไขใน for column ตัวที่ 2 ผมก็ใส่ row บวก 1 แบบนี้ จากนั้นก็ print star end เท่ากับ space bar นะครับ ด้านใน end ตัวนี้จะต้องเติม space bar ด้วยนะครับ จากนั้นทุกครั้งที่ loop เสร็จผมก็ให้ตบบรรทัดลงแบบนี้ครับ แค่นี้ก็สามารถรันได้แล้วครับ ผมกดรันให้ดู เห็นไหมครับ ก็จะออกมาเป็นรูปทรงพีระมิดแบบนี้เลย ผมอยากให้ระวังตรงนี้นิดนึงนะครับ ตรง end ใน loop คอลัมน์ตัวที่ 2 เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่เติมตัว space bar ตรงนี้เข้าไปนะครับนะผมลบ space bar ใน end ออก มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น เห็นไหมครับ แต่ละตัวมันจะไม่มีช่องว่างต่อกัน มันก็ทำให้ไม่เกิดเป็นรูปทรงพีระมิดนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ แบบนี้ครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากให้มีการรับ input จากผู้ใช้เราแค่มาแก้ตรงนี้ง่ายๆเลยนะครับ ผมก็รับเป็น input จากนั้นก็แปลงเป็น integer นะครับ โดยตัวแปรก็ยังเป็นตัวแปร n ตัวเดิม ผมกด run ครับ ผมลองใส่เป็นเลข 10 เข้าไปดู กด enter เห็นไหมครับ ก็จะเป็นพีระมิด จะมีแถวอยู่ 10 แถวนะครับ ถ้าเป็น 20 ก็ตรงนี้ก็จะเป็นจำนวนทั้งหมด 20 แถว ประมาณนี้ครับ การทำแพทเทิร์นในคลิปวิดีโอนี้ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายไล่ทีละบรรทัดให้ทุกคนดูดีกว่า เพื่อให้เข้าใจมากกว่านี้ เดี๋ยวทีนี้เรามาดูการทำงานของโค้ดโดยละเอียดกันนะครับ จะสมมุติให้ n มีค่าเท่ากับ 5 นะครับ ถ้าเกิดว่า n มีค่าเท่ากับ 5 ในด้านของ row นะครับ ก็จะมี 5 แถว loop เนี่ยจะต้อง loop 5 ตรงนี้ จากนั้นจะมี loop สำหรับคอลัมน์อยู่ 2 ตัวนะครับ ตัวแรกนะครับจะเป็น loop สำหรับสร้าง space เดี๋ยวเรามาดูการทำงานกันเลยนะครับ เข้าไปใน loop ของ row จะเจอ loop คอลัมน์นะครับ ภายใน loop คอลัมน์จำนวนการ loop จะขึ้นอยู่กับการเอา n ไปลบกับ row แล้วก็ลบ 1 นะครับ ในกรณีนี้ row คือ 0 n คือ 5 นะครับ ก็เอามาลบกันแล้วก็ลบ 1 นะครับ ตัวโปรแกรมก็จะแสดง space bar นะออกมา 4 ตัว หลังจากที่ทำงาน loop ของคอลัมน์ตัวแรกเสร็จก็จะมาทำงานใน loop ตัวที่ 2 ต่อไป จำนวนการ loop ของ loop คอลัมน์ตัวที่ 2 นะครับจำนวนการ loop จะขึ้นอยู่กับ row บวก 1 ในรอบนี้ row คือ 0 นะครับ บวกกับ 1 มีค่าเท่ากับ 1 นะครับ ก็ให้ print star ออกมา แล้วก็ให้ print ไปทางแนวนอนโดยแต่ละตัวนะครับจะคั่นด้วย space ก็จะ print ออกมาแบบนี้ มาดูในรอบต่อไป ทีนี้เสร็จ loop ของคอลัมน์แล้วของคอลัมน์ตัวที่ 2 ก็มาเจอ print ตัวนี้นะครับ ก็เป็นการตบบรรทัดนั่นเอง จากนั้นตบบรรทัดปั๊บก็มาทำ loop ทั้ง 2 ตัวนี้อีกทีนะครับ เพราะว่า loop ของ row ตัวนี้จะทำงานตั้งแต่ 0 ถึง n นะครับ อันนี้เพิ่งได้รอบที่ 0 เอง ในรอบต่อมา row จะมีค่าเท่ากับ 1 ก็มาคำนวณเช่นเดิม เอา n ก็คือยังเป็น 5 ลบกับใน row ในรอบนี้คือ 1 นะแล้วก็ลบ 1 อีกจากนั้นก็ได้ค่าคือ 3 นะครับ ลูปนี้จะทำงานอยู่ 3 รอบ ภายในลูปจะ print ตัว space bar นะครับ แบบนี้มาออกมา 3 ตัว ทีนี้ก็จบลูปตัวนี้ มาเจอลูปของคอลัมน์ตัวที่ 2 นะครับ คอลัมน์ตัวที่ 2จำนวนการลูปนะครับ ก็คือเอา row บวกกับ 1 row ในรอบนี้คือ 1 บวกกับ 1 คือ 2 จากนั้นก็ให้ print star ออกมา ก็แสดงว่ารอบแรกนะครับ จะสร้าง star ออกมา แล้วก็ space bar แล้วก็สร้าง star ออกมานะครับ แล้วก็ space bar ประมาณนี้ครับการทำงานในรอบต่อมานะครับ row จะมีค่าเท่ากับ 2 มาทำงาน loop ด้านในนี้เช่นเดิมนะครับ loop คอลัมน์ตัวแรกก็คำนวณออกมาคือ 5 ลบ รอบนี้คือ 2 นะครับ ลบ 1 ก็เท่ากับ 2 แสดงว่า loop นี้ต้องทำงาน 2 ครั้ง ก็จะ print space bar ออกมา 2 ตัว จากนั้นทำงาน loop นี้เสร็จ ก็มาทำงาน loop คอลัมน์ตัวต่อไป ใน row รอบนี้ row รอบนี้คือ 2 นะครับ2บวก1เท่ากับ 3 loop นี้จะต้องทำงาน 3 รอบนะครับ และในแต่ละรอบก็จะสร้างตัว star ออกมาและเว้นวรรค สร้างตัว star เว้นวรรค สร้าง star เว้นวรรคทั้งหมด 3 รอบนะครับ ก็จะทำงานแบบนี้ไปเรื่อยๆ จน loop row นะครับ สิ้นสุด จะสิ้นสุดก็ต่อเมื่อถึงจำนวน n นะประมาณนี้ครับ การทำงานของโปรแกรม ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับ คลิปนี้มีประมาณนี้ครับ อย่าลืมรอติดตามคลิปหน้านะครับ ซีรีส์ Python Pattern เนี่ยมียาวเลยนะครับ ส่วนเรื่องความถี่ในการลงคลิป อันนี้ผมล่าสุดผมไม่ได้ลงคลิปไปประมาณน่าจะ 10 วันได้นะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ จะพยายามลงให้ได้ทุกวันจริงๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็กด dislike คอมเมนต์บอกผมด้วยว่าผมต้องปรับปรุงตรงไหน และหากไม่เข้าใจลองเขียนตามแล้วเกิดบั๊กเกิด Error ก็คอมเมนต์สอบถามได้นะครับ ผมอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยเล็กๆ น้อยๆ ถามมาได้ ก็คลิปนี้มีประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ